ชะตากระหน่ำทรัพย์ห้าราศี มีฤกษ์เป็นเศรษฐี กลางมีนาคม โชคลาภกระฉูด ถูกรางวัลใหญ่ หมดหนี้สิน หนึ่ง ชาวราศีพฤษภ ราศีพฤษภนั้นจัดเป็นราศีที่เรียกว่ามีความมั่งคั่งร่ำรวย การเงินดีแบบไม่เกรงใจใครเลยทีเดียว เพราะว่าจังหวะดวงดาวส่งผลดี ถ้าเป็นในเรื่องของการเงินต้องยกให้เลย เพราะว่าดวงดาวการเงินสุดปัง แต่มันมีอีกนิดเดียว คือต้องดูให้ดี ไม่งั้นคุณอาจจะใช้เงินเยอะจนไม่มีสติ ทำให้มีปัญหาทางด้านการเงินได้ ชีวิตของคุณจะได้รับความเมตตาในหลายเรื่อง ทั้งการงานก็จะประสบความสำเร็จ มีผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือ นอกเหนือจากนี้ไม่มีปัญหาอะไรที่ทำให้คุณต้องกังวลใจ อันดับสอง ชาวราศีเมถุน ดวงแรงไม่แพ้กัน ชาวราศีเมถุนเป็นราศีที่จะได้รับความเมตตา หรือบางทีอาจทำอะไรบางอย่างแล้วประสบความสำเร็จ โดยที่คุณนั้นไม่ต้องเหน็ดเหนื่อย จะมีคนคอยช่วยเหลือค้ำจุน ในเรื่องของการงานก็จะมีคนช่วยจัดการ ช่วยเคลียร์ ช่วยติดต่อทำให้การงานของคุณนั้นเกิดความราบรื่นดี มีโอกาสที่จะก้าวหน้า แถมมีโชคในเรื่องของการศึกษา ยิ่งศึกษา ยิ่งเกิดช่องทางในการสร้างรายได้ ทำให้สร้างเงินได้อย่างเป็นกอบเป็นกำ ช่วงนี้โอกาสรวยมาถึงแล้ว อันดับสาม ชาวราศีกรกฎ ในช่วงเดือนนี้คุณมีข่าวดีเรื่องหนึ่งเข้ามา คือใครที่อยากจะเดินทางไกล อยากจะไปต่างจังหวัดไกลๆ หรืออยากจะไปทำงานต่างประเทศ จะมีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีในเรื่องนี้ คุณจะสมหวัง มีโชคลาภจากการเดินทางไกลครั้งนี้ โอกาสจะเป็นเงินเป็นทอง สามารถสร้างรายได้ได้อย่างเป็นกอบเป็นกำ ช่วงนี้หมั่นทำบุญเสริมสร้างบารมี อาจจะมีโชคลาภรอยจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้ อันดับสี่ ชาวราศีสิงห์ มีโชคในการเจรจา การเจรจาในการทำสัญญา ข้อตกลง จะมีโอกาสประสบความสำเร็จ หรือการค้าขายอะไรก็ตาม ที่ต้องการปิดการขายทั้งหลาย ช่วงเดือนนี้เป็นจังหวะที่ดีมาก มีโอกาสได้ร่วมหุ้น ลงทุน เจรจาติดต่อพูดคุยอะไรก็ตาม จะส่งผลดี แต่ด้วยความที่ดวงดี อาจจะไม่ได้แปลว่าจะต้องนั่งนั่งนอนนอน หรือคุณจะต้องไขว่คว้าโอกาสเอาไว้ ถึงจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลง ดวงความรวยจะเริ่มปรากฏเด่นชัด หนี้สินต่างๆกำลังจะหมดไป สุดท้ายนี้ท่านที่เกิดในราศีธนู ดวงของคุณนั้นจะมีข่าวดีเข้ามา โดยเฉพาะในเรื่องของการเงิน ต้องบอกก่อนว่าก่อนหน้านี้คุณอาจจะทุกข์ยากลำบากในเรื่องของการเงิน แต่หลังจากนี้ปัญหาทางรายจ่ายจะหมดไป ช่วงนี้จะมีรายรับเพิ่มเข้ามา แถมเป็นราศีที่มีโอกาสในการหาเงินหาทองได้มากยิ่งขึ้น บางคนอาจจะมาในลักษณะในเรื่องของความก้าวหน้าทางการเงิน เช่น รายได้ประจำดีขึ้น สวัสดิการดีขึ้น หรือโอกาสในทางการเงินจะมีช่องทางใหม่ๆในการสร้างรายได้เพิ่มขึ้น ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีสำหรับชาวราศีนี้อย่าลืมกด subscribe กดไลค์และกดแชร์ ช่อง YouTube ดูดวง Channel ด้วยนะคะ